ขอออกก่อนนะครับ เอาเชี่ยเอ้ย เออ โอ้โหหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งแดง หืม ฮะยิงคนได้เลยเหรอ เดี๋ยวยิงคนได้เหรอล้อยังไม่แตกยิงคนแล้วเหรอ
อะไรนะ
แม่เมื่อกี้เนี่ยยิงคนอ่ะ
อะไรนะครับ
ไม่คือต้องล้อแตกก่อนถึงยิงคนป่ะ เมื่อกี้โดนยิงคนก่อนนะไอ้น่ะ
อ่า
คือยังไงอะ
โดนยิงไปกี่รอบ
ทีหนึ่ง
สองครับเมื่อกี้ยิงสองนะ
ไม่คุณยิงคนก่อนหรือเปล่าแทนที่จะยิงรถแล้วคุณยิงคนทำไมอ่ะผมแล้วผมจะพลิกรถยังไงถ้าคุณยิงคนอ่ะ
คุณขวางผมหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ขวางครับ
เมื่อกี้ผมจะยิงล้อนะครับแล้วคุณขวางผมอ่ะ
มันขวางไงผมออกจากรถอ่ะ
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาออกจากรถมาทำอะไรนะมาพลิกรถใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยิงคนแล้วก็ยิงล้อต่อนี่นะ
แล้วก็ให้เขาตอนคือหมายถึงไงอ่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษ
ใครยิงคน
ตำรวจน่าจะยิงเขาคิดว่าคุณน่าจะวิ่งแหละ
ใช่เมื่อกี้คือเขาลงมาปุ๊บแล้วเขาอยู่ตรงล้อพอดีอะแล้วผมจะยิงล้ออะตอนแรก
เอาขึ้นรถไปขอโทษนะครับ ผมไม่ซ่อมครับขอโทษนะครับขอโทษ
แล้วเอาล้อคืนไหม
ผมขอโทษจริง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ๆคุณซ่อมครับซ่อมเลยเดี๋ยวผมให้ของซ่อมก็ได้
ซ่อมแล้วก็สองยางนะครับ
ให้ขอยางเดียวก็ได้ยางคว่ำอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวให้
ยางเดียวพอ
เดี๋ยวเราไม่ติดครับเราไม่ติดครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ซ่อมใหม่อย่าเพิ่งซ่อมไม่ติด
มันล้อมันไม่หายแตกอันนี้นะผมขอไปตรงถนนได้ไหมมันเอียง
ได้
ยางเดียวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าเพิ่งยิง
หลังซ้ายไงยางเดียวอ่ะ
หลังซ้ายนั้นเดี๋ยวยิงให้ ไปเลยเดี๋ยวยิงให้ หลังซ้ายอย่างเดียวนะที่เหลือไม่ต้องยิงนะ พอ
อืม โอ้เหี้ยสัตว์
ไม่ได้ชนนะครับไม่ได้ชนนะเขาตกเองเขาตกเอง
อื้อหือ อือหือ อือหือ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเลยไม่ขึ้นไรสัตว์
คว่ำลงมันจับลงมันจับลงมันจับ
ยอมครับยอมครับยอมครับ
ไปลงมาจับ
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว เออเล่นอย่างนี้ดิผมถึงจะได้นั่น
เข้าใจเข้าใจ พอดีต้องขอโทษด้วยครับตำรวจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เขาเพิ่งเป็นนักเรียนตำรวจครับ
เอาเลยครับทำคดีเลยครับ
ทำคดีตรงนี้เหรอครับหรือว่าไง
เอาแล้วแต่สอนอก็ได้
เอาไว้สอนอเท่านั้น
สอนอ
มันทำได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาตามกฎตามกฎไปตามกฎไป เราจะเล่นเดี๋ยวสิ
ค่าเข็มขัดด้วยนะครับ
ครับครับ 3 คันกูจะรอดเลย
หมากนำคันดินด้วยนะ
ได้
หลบหนี
อุ้ย คนหน้าคุ้นสักครู่นะครับ
โอ้โห R35 3 คัน ติดปีกกูยังไม่รอดเลย
ขออนุญาตคนตัวนะครับพี่แซวชำนาญการนิโคนะครับ
ชำนาญจับแต่แก๊งที่
อืมใช่เหรอ สายไฟหนึ่งบวกลบหนีทั้งหมด60,000 บาทนะครับ
เดี๋ยวใส่ไฟเส้นเดียว
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อขอโทษครับขอโทษ
ไม่ใช่100เส้นไอ้ตูด
อ๋ออ๋อขอโทษครับขอโทษพอดีคิดผิดครับขอโทษครับ
เดี๋ยวไฟ
อุ้ยใส่ไป600ใส่ผิด เอาคืนกันเอาคืนกัน
อะไรอ่ะ เฮ้ย600ก็600
ไม่ได้ดิโอ้มันไม่ได้ดิ โดน6,000สินี่ผมลดให้เลยได้จาก60,000เนี่ยพี่
นี่คือมันไม่มีคนจบจริงๆเหรอคือ R35 มาหาพี่3คันพร้อมกันทีเดียว นะ
มีสิมี เขาอยู่ใกล้กันพอดีไงไออาม่าเขาอยู่ใกล้กันพอดีไงแล้วเขาแบบเขาเพิ่งไปเคสมาแล้วเขาแบบเอาอาวันมาส่งสนเอาเคสมาส่งสนแล้วเขาอยู่ใกล้กันพอดีแล้วเขาเห็นกันเขาก็เลยไปไง
คือ โอ้โห3คันแต่มันดีว่ะ
อ่าใช่ไหม
ถึงแบบเอ้ยนี่หน่อยโดนจับนี่ทีแบบไม่ได้มัน
เออ <laughs> 15 นาทีนะครับจะประกันไหม
ประกันขึ้น
ประกันครึ่งหนึ่งนะครับเหลือ10 นาทีนะเอ้ยเหลือ5 นาทีนะครับผมให้10 นาทีนะ
โอเค
ประกันเองใช่ไหมครับหรือยังไง
ประกันเอง
โอเคครับสักครู่นะครับ
เด็กใหม่เยอะ
อะไรนะครับ
ตำรวจใหม่เยอะเหรอ
ใช่ครับใช่ตำรวจใหม่เยอะ
ว่าแล้วแม่งเปิดหวอตอนกูอยู่บนลงสะพานมาถึงจะเปิดหวอใส่กู
เยอะมาก <laughs> ตำรวจใหม่เยอะตำรวจใหม่เยอะมากผมบอกแค่นั้นแหละเป็นหนึ่งแล้วครับพี่
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
12,000ครับผม
กระเป๋า
73ครับ
เดี๋ยวผมไปใต้คุกก่อนนะ
นะ